ขอบคุณพระเจ้าครับ เช้าวันนี้วันแห่งความชื่นชมยินดีอีกวันหนึ่งครับที่พระเจ้าให้เราได้พบกัน แล้วก็ได้ให้พระคำของพระเจ้าเพื่อจะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตทุกๆวัน และที่สำคัญคือเป็นกำลังใจและหนุนใจเรานะครับ วันนี้พระพร of the Day นำพระธรรมของพระเจ้าที่จะหนุนใจพี่น้องจากพระธรรมลูกาบทที่9ข้อ23 24ครับ ลูกาบทที่9ข้อ23 24ซึ่งเป็นคำตรัสของพระเยซูคริสต์พระองค์ได้บอกว่า พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาทุกคนว่า ถ้าใครต้องการจะตามเรา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเองรับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามา เพราะว่า ใครต้องการจะเอาชีวิต รอด คนนั้น จะเสียชีวิต แต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราคนนั้นจะได้ชีวิตรอด และขอบคุณพระเจ้าครับนี่คือคำตรัสของพระองค์ที่ท้าชวน สาวกในเวลานั้น ท้าชวนคนอีกมากมายในเวลานั้นที่เดินตามพระองค์ เพราะเป็นเหตุการณ์ที่พระองค์ได้พูดหลังจากที่พระองค์ทรงเลี้ยงคน 5,000 คน ด้วยปลา2ตัวและขนมปัง5ก้อน ท้าชวนเลย ใครต้องการจะตามเรามา คนนั้นปฏิเสธตนเอง นี่คือสิ่งที่ท้าชวนคำท้าชวนของพระเยซูคริสต์ ใครต้องการที่จะตามเรามา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเองและรับกางเขนของตัวเอง แบกทุกวัน แบกทุกวัน เห็นไหมครับแล้วก็ตามพระเยซูไป ขอบคุณพระเจ้าครับนี่คือคำมั่นสัญญาคำยืนยันคำท้าชวนคำท้าทายของพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาครับที่เราทั้งหลายจะรับพระคุณความรักที่มาจากพระองค์ในขณะที่เราเดินกับพระองค์ พระเยซูตรัสกับเขาทุกคนว่าถ้าใครต้องการตามเราให้คนนั้นปฏิเสธตนเองแบกกางเขนของตัวเองและตามเรามา แบกกางเขนของตัวเองและตามเรามา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าใครก็ตามที่จะเอาชีวิตรอดคนนั้นจะเสียชีวิต แต่ถ้าใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่องค์ผู้เป็นเจ้าคนนั้นจะได้ชีวิตรอด ขอบคุณพระเจ้าครับ นี่คือคำมั่นสัญญาและคำท้าทายของพระเยซูคริสต์ท้าชวนของพระองค์ ให้กับเราทั้งหลายทุกๆวัน พี่น้องครับท่านอยากจะตามใครครับ ถ้าท่านจะตามใครท่านก็ต้องดำเนินตามคำของคนนั้น ถ้าท่านต้องการตามพระเยซูคริสต์ท่านก็ดำเนินตามนี้แหละครับคือรับกางเขนของตัวเอง แบกแล้วตามพระองค์ไป รับกางเขนของตัวเองแบกและตามพระองค์ไป แต่ถ้าใครต้องการที่จะได้ชีวิตรอด โดยที่ไม่สนใจกางเขนไม่สนใจที่จะตาม พระเยซูใช้คำว่าคนนั้นก็จะเสียชีวิต แต่ใครเองที่ ยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่องค์ผู้เป็นเจ้า นั่นหมายความพระองค์ไม่ได้หมายความว่าเราต้องตายแทนพระเยซูนะไม่ใช่ พระองค์กำลังหมายความว่าถ้าเราทุ่มเทงานของพระองค์ ทุ่มเทในงานของพระองค์ทุ่มเทในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเตรียมให้ พระเยซูใช้คำว่าอะไรครับ คนนั้น จะมีชีวิตรอด ขอบคุณพระเจ้าครับ สำหรับความรักเมตตาของพระองค์ ที่พระองค์พร้อมที่จะให้เราทั้งหลายนั้นรับกำลังที่มาจากพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์โปรดเมตตาให้ ความรอดมาสู่เรา โดยท้าชวนเราว่าให้เราแบกกางเขนของเราและตามพระองค์ไปถ้าเราต้องการตามต้องแบกกางเขนของตัวเองเท่านั้นและตามพระองค์ไป เราจึงจะรับชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอพระพร of the Day วันนี้จะเป็นกำลังหนุนใจพี่น้องทุกท่าน เชื่อฟังและติดตามพระองค์ต่อไป เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ ที่เป็นพระคำที่ได้หนุนใจเสริมกำลังข้าพงหลาย ไว้วางใจในพระองค์เสมอ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้สอนให้ข้าพงหลายนั้นจะรับกางเขนของตนเองคือภาระคืองานคือหน้าที่ที่พระองค์ได้ทรงมอบหมายนั้น ที่จะแบกไว้และตามพระเยซูคริสต์ไป นั่นหมายความถึงการที่ข้าพงหลายนั้นจะร่วมกันทำงานของพระองค์ ตามพระมหาบัญชาที่พระองค์ได้ทรงมอบหมายคือการประกาศนำคนอีกมากมายมารู้จักพระองค์นั้น ขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาให้ข้าพงหลายมีกำลังขึ้นในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้ด้วย ขอบพระคุณพระเจ้าเพื่อข้าพงหลายจะรับชีวิตเป็นชีวิตนิรันดร์ที่พระองค์ได้ทรงเตรียมให้ ขอบพระคุณพระเจ้า จึงขอมอบทุกสิ่งนี้ไว้กับพระองค์ขอพระพรของพระองค์สำหรับพี่น้องของข้าพงหลายทุกคนนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ